สวัสดีครับท่านสมาชิก ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพเจ็ดสิบยังแจ๋ว วันนี้เพื่อนสมาชิกเขามีทำบุญบ้านกันครับก็เจ๊อะไรนะ เรียก
จาครับ
จา เรียกผมเป็นรถบรรทุกตอนนี้รถผมเป็นรถเก๋งแล้วครับเป็นซ่อมใหม่โดยโกจิง ชมรมเจ็ดสิบยังแจ๋วของการขี่จักรยานนะครับ มันแข็งแรงยังไงไม่อยากอธิบายแต่อยากให้ดูภาพความจริงและประธานชมรมของเราขี่มานานเดี๋ยวสัมภาษณ์ให้ฟังครับคือท่าน ท่านสถิตครับ นี่ครับเจ็ดสิบยังแจ๋วตัวจริง เห็นไหมแข็งแรงไหมครับทีนี้อยากสัมภาษณ์ คุณลุงสถิตว่าขี่มากี่ปีขี่ยังไงครับเนี่ย
จำไม่ได้เลยเนี่ย หลายปีแล้วนะ
ครับ เป่งเป่งเป่ง เอ้ยมา ฟังเสียงหัวเราะดูนะครับท่านสมาชิกครับเสียงหนุ่มแน่นขนาดไหนเนี่ยนี่ครับผลการอีกออกกำลังกายด้วยการขี่จักรยานครับ นี่ถัดมาครับเนี่ยลองทายด้วยอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบห้าครับผม
ว่า หกสิบห้าถึงเลยเนี่ย
ครับผม
เฮ้ยผมดูเหมือนเจ็ดสิบห้านะ
ช้างครับพี่ช้างครับ
พี่ช้างครับพี่ช้างพี่ช้างครับ
นี่พี่จิ๋วครับ
แต่ที่น่าแปลกใจครับพี่ช้างตัวต้องใหญ่ผมยังงงสงสัยทำไมพี่จิ๋วตัวก็ใหญ่กว่าเนี่ยครับเนี่ยพี่ พี่จิ๋วนะครับขี่มากี่ปีครับพี่จิ๋วเนี่ย
เพิ่งจะขี่
เพิ่งจะขี่เลยครับแล้วพี่ช้างแล้วก็เป็นยังไงถึงมาเจอพี่จิ๋วแล้วครับเนี่ย
เพราะชอบใจตอนที่ต้องขี่เนี่ย
อ๋อชอบใจความงามของแกเหรอครับโอ้ยรู้ว่ารู้ว่าพี่จิ๋วสวยเลยมาขี่ด้วย
ผมไม่ขี่มานานแล้ว
อ้าวพี่ต้อยก็มาวันนี้
อ่าพี่ต้อยก็มาครับเนี่ย ก็ชมประธานชมรมไกลๆนะครับทริปไหนแกก็ชวนไปเรื่อยแหละครับเนี่ยครับคนบุคคลสำคัญของกลุ่มแล้วก็ช่วยกัน
บ้านโน้นเหรอ
เวลาลุงสถิตไม่สบายแกก็พักฟื้นหน่อยครับตอนนี้ไม่ค่อยได้ออกแล้ว นี่เสื้อแดงแรงฤทธิ์ที่ที่เผากันจริงใช่เปล่าครับเนี่ย
พี่นัทครับพี่นัทครับ
พี่นัทครับเนี่ย
มารอบแล้วไม่เสร็จ
ไม่ทราบพี่นัทขี่จักรยานไปเผาที่ไหนมามั่งเปล่าครับพี่นัทครับ
ไปล้มบ่อย
อ้าว สัมภาษณ์มีความรู้สึกไงครับ ปั่นจักรยานกลุ่มเจ็ดสิบยังแจ๋วครับ
ก็ดีนะดีดี
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีสุขภาพดี
ไม่ใช่ผมถามว่าเวลาอยู่กับแฟนนะครับ
สนุก อยู่กับแฟนสนุก
อ้าวพี่เล็กเราเนี่ยพี่เล็กเราเนี่ยครับเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะทิพย์กมลค่ะ
นางเอกประจำกลุ่มของเราครับเนี่ย ครับเนี่ย
อยู่ในกลุ่ม
เออ
นางสาวทิพย์กมลค่ะ
คุณน้าคุณอาคุณพี่ทั้งหลายที่
ครับ
พาไปเที่ยวทุกแห่งเลยค่ะที่ไม่เคยไปก็ได้เคยไปค่ะ
อ่าแกสำนานเส้นทาง ครับเส้นทางที่สะดวกปลอดภัยและก็ที่กินก็ดีด้วยแกรู้หมดเลยครับแต่ถ้าสนใจมาหาพี่เล็กอะ
ไปที่ไหนก็ได้กินที่นั่นแหละค่ะ พี่ๆเลี้ยงทุกคนเลยค่ะ
แต่ไปที่ไหนก็ล้มทุกทีค่ะยุ่ง ไปเมื่อไหร่ก็ล้มทุกที
ครับอ้าว
อ่า
ครับบุคคลสำคัญของรุ่นครับเลยครับ
ผมสมนึกครับ
พี่นึก
พี่นึกครับ พี่นึกเนี่ยดูแกขี่มานาน
ก็แก่แล้วผมแก่แล้วผมพอดีผมปีเดียวใกล้ช้างพอดี
พี่นุกกระดูกเล็ก
แกบอกว่า แก่แล้วคือความแก่มันไปแล้วนะครับที่ยังเหลือหนึ่งความหนุ่มครับเนี่ย
เออเหลือแต่หนุ่มอ๋อ ใช่ใช่แม่ยืนมัน
นี่ชมรมเรามันดีอย่างนี้แหละครับท่าน
มันน่ารักตรงนี้แหละ
ขอจึงอยากจะเชิญชวนทั้งหลายมาขี่จักรยานครับเข้าชมรมของเราครับเจ็ดสิบยังแจ๋วครับเนี่ย
ผม ผมหมอบอกให้ผ่าตัดหัวใจ ผมเลิกไม่ต้องผ่าตัดเลย ผมขี่จักรยานหายเลย
โอ้ยินดีด้วยครับนี่ผ่าตัด
เยี่ยมเลยครับ
นี่เป็นเนี่ยพอหมอจากโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยมาเจอบอกโอ้
โอ้โห
แนะนำให้ผ่าทิ้งใช่ไหม
โหผมยอมเลย
โอ
ยอมให้ผ่า ผม้ไม่ยอมผ่าบอกตายให้มันตายไปเออเลยมันก็ไม่ตายมันหายไปได้แปลกเป็นเรื่องที่แปลกมาก
โอ้ดีจริงๆ โอ้ยอดเยี่ยมนี่แหละครับ นี่แหละครับโอ
ขอบคุ้ณมากครับ
ส่วนของผมนะครับความทุกข์ไม่เหมือนแกของแกเป็นหัวใจผมโรคหัวใจไม่ได้เข้าโรงพยาบาลไปเข้าวัดครับหลวงพ่อสอนผมว่าต้องตัดนะกิ๊กกับตัดที่เยอะๆแล้วจะเป็นสุขผมเลยทำตามมาขี่จักรยานครับ บ๊ายบาย